สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาต้มน้ำสมุนไพรดื่มกันนะคะ ช่วงวิบวับนะคะ เนี่ยค่ะ มี ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ทุบนะคะ ตะไคร้ทุบ มีข่าทุบนะคะ ต้องเป็นข่าแก่นะคะ ข่าทุบนะคะ แล้วก็กระเทียม กระเทียมก็ทุบนะคะ แล้วก็หอมแดง ทุบหน่อยนะคะ ก็ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดก็จะฉีกครึ่งนะคะ มีห้าอย่างนะคะ หนึ่งข่า สองตะไคร้ สามกระเทียม สี่หอมแดง ห้าใบมะกรูดเนาะ เอาต้มในน้ำดื่มนะคะ ใช้น้ำดื่มต้มนะคะ เพราะเราจะได้ดื่มด้วยนะคะ แล้วก็จะได้สูด ไอร้อนของสมุนไพรนะ เข้าเข้าปอดเราเข้าร่างกายเรานะคะ มันก็จะดีนะคะ ได้ทั้งดื่มได้ทั้งสูดไอสมุนไพรเข้าปอดด้วยนะคะ จะดีต่อปอดของเรานะคะ ไม่ต้องไม่ต้องไปเติมอะไรนะคะ เกลือน้ำตาลไม่ต้องไปเติมนะคะ น้ำสมุนไพรแบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ รสชาติอร่อยแบบธรรมชาติเลยนะคะ ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยนะคะ นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ในหม้อเลยนะ คีบก็ไม่ถนัดนะ ไม่ต้องไปเติมเกลือน้ำตาลนะ ไม่ต้องไปเติมนะคะ ดื่มรสชาติแบบธรรมชาติเลยนะ อร่อยนะคะ ไม่ทันไรก็หอมหอมกลิ่นตะไคร้ ข่าแล้วนะ เดี๋ยวจะฉีกใบมะกรูดแล้วนะ ยังไม่ได้ฉีกนะคะ จะฉีกใบมะกรูดก่อนนะคะ นี่ ฉีกใบมะกรูดลงเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ สีสันน่า ดื่มมากเลย นี่เบาไฟนะ เพราะว่าเอากล้องมาใกล้นะ ถ้ามีเนื้อไก่เนื้อหมูนะใส่ไปได้เลยนะ กินได้เลยนะคะเพื่อนๆ จริงๆนะคะ ถ้าเรามีเนื้อหมูเนื้อไก่ เนื้อปลาก็ใส่ไปได้ เพราะเราก็ซดกินไปเลยนะคะ จะเจอเติมเกลือนิดนึงก็ได้นะคะ อันแต่อันนี้เราจะดื่มเป็นน้ำสมุนไพรนะ แล้วก็สูด สูดเอาไอน้ำนะคะ ไอไอร้อนนะคะ ไอร้อนเนี่ยเข้าปอดเรานะคะ มันก็จะดีต่อปอดของเรานะคะ ฆ่าเชื้อไปในตัวนะคะ มันป้องกันได้ส่วนหนึ่งนะคะ ฆ่าเชื้อวิบวับ เนี่ย หอมสมุนไพรมากเลยนะคะ หอมหอมนะคะ ชื่นใจค่ะ แบบเราต้มต้มไปเนี่ย เราสูดสูดอ่าไอไอน้ำไอสมุนไพรนี่ได้เลยนะคะเพื่อนๆ แต่อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวไอ ไอความร้อนมันขึ้นหน้านะ นี่ก็จะต้มไปสักแป๊บนึงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะ สูดเอาไอสมุนไพรเต็มที่นะคะ แล้วก็ดื่มน้ำสมุนไพรนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับชีวิตบ้านนอกเค Channel ด้วยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ เอาละถ้าใครมี ขิง มีกระชายนะคะ ก็ใส่เสริมเติมเข้าไปได้นะคะ เป็นสมุนไพร ชั้นดีเหมือนกันนะคะ สมุนไพรไทยเรานะคะ หาได้ง่ายๆนะคะ ในสวนนะคะ หรือซื้อในที่ตลาดก็ได้นะคะ หอมมากเลยค่ะ อยู่ตรงนี้หอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอเคค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ เราไม่ต้องรอให้เป็นก่อนนะคะ แล้วค่อยทำนะ คนปกติก็สามารถทำ มันก็ทำให้เราหายใจโล่งได้นะ ดีต่อสุขภาพนะคะ ใช้ดื่ม ใช้สูด หายใจ สดชื่นนะคะ ปอดสดชื่นนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ นี่ค่ะ ต้มเสร็จแล้วนะคะ อื้อหือหอมกลิ่นสมุนไพรมากเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมกลิ่น ตะไคร้ข่าใบมะกรูดนะคะ หอมแดงกระเทียมนะคะ หอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ